คุณคิดว่าการสวดมนต์เป็นแค่การขอพรใช่ไหมคะ แท้จริงแล้ว พระพุทธเจ้าทรงเผยความลับที่ซ่อนอยู่ในทุกบทสวด ที่จะปลุกญาณหยั่งรู้และเปลี่ยนชีวิตคุณให้ดีขึ้นได้ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ธรรมปัญญา คลังความรู้พุทธค่ะ เคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะ ว่าชีวิตมันมาถึงทางตัน คิดอะไรก็ไม่ออก มองไปทางไหนก็เจอแต่ปัญหาที่แก้ไม่ตก เหมือนเดินอยู่ในห้องมืดๆที่คลำหาทางออกไม่เจอสักที คุณอาจจะเคยลองมาแล้วทุกวิธี ทั้งปรึกษาผู้รู้ อ่านหนังสือมากมาย หรือแม้แต่เดินทางไปหาที่พึ่งทางใจ แต่คำตอบที่ได้มาก็ยังเหมือนเป็นแค่การแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ไม่ได้เข้าไปถึงแก่นแท้ของความทุกข์จริงๆ คุณรู้สึกว่าต้องการคำตอบบางอย่าง คำตอบที่ลึกซึ้งกว่านั้น คำตอบที่ไม่ได้มาจากโลกภายนอก แต่เป็นเสียงที่ดังมาจากข้างในตัวคุณเอง วันนี้เราจะไม่ได้มาพูดถึงการสวดมนต์ในแบบที่คุณเคยเข้าใจกันนะคะ เราจะไม่ได้มาพูดเรื่องการขอพร บนบานศาลกล่าว หรือการสวดเพื่อความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์ แต่เราจะพาทุกท่านไปสำรวจความลับที่พระพุทธเจ้าได้ทรงชี้ทางเอาไว้ ว่าการสวดมนต์ทุกวันอย่างถูกวิธีนั้น ไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของความเชื่ออีกต่อไป แต่แท้จริงแล้วมันคือประตู ประตูบานสำคัญที่จะเปิดไปสู่พลังญาณหยั่งรู้ที่ซ่อนอยู่ในจิตของพวกเราทุกคน และพลังนี้เองค่ะ ที่จะสามารถพลิกชีวิตของคุณให้ดีขึ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์ หลายคนพอได้ยินคำว่าญาณก็อาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องไกลตัว เป็นเรื่องของพระอริยเจ้า หรือผู้ปฏิบัติธรรมขั้นสูงเท่านั้น แต่ความจริงแล้ว พระพุทธองค์ทรงยืนยันว่าศักยภาพนี้มีอยู่ในมนุษย์ทุกคนค่ะ รอเพียงแค่เราจะค้นพบและนำมันออกมาใช้เท่านั้นเอง วันนี้เราจะมาไขความลับนั้นไปพร้อมๆกันค่ะ ส่วนที่หนึ่ง การสวดมนต์ไม่ใช่แค่การท่องจำ แต่คือการเพียรเพ่งจิตเพื่อเข้าถึงญาณ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องมาปรับความเข้าใจกันใหม่ก่อนค่ะ คนส่วนใหญ่เลย เวลาพูดถึงการสวดมนต์ ก็จะนึกถึงภาพของการพนมมือ ท่องบทสวดบาลี ที่เราอาจจะไม่เข้าใจความหมายด้วยซ้ำ สวดไปงั้นๆ สวดตามๆกันมา หรือสวดเพื่อขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลโชคลาภให้ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ แต่มันเป็นเพียงเปลือกนอกของการสวดมนต์เท่านั้นเองค่ะ เปรียบไปก็เหมือนกับเรามีสมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุดที่ทำอะไรได้สารพัด แต่เรากลับใช้มันแค่เป็นไฟฉาย เรากำลังใช้เครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่ง ผิดวัตถุประสงค์ไปอย่างน่าเสียดาย แล้ววัตถุประสงค์ที่แท้จริงของการสวดมนต์ในทางพุทธศาสนาคืออะไร คำตอบก็คือ การสวดมนต์คือรูปแบบหนึ่งของการฝึกฝนจิตค่ะ เป็นการปฏิบัติภาวนาที่แยบยลและทรงพลังอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าเป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติธรรม คือการได้มาซึ่งวิชาหรือความรู้แจ้ง ซึ่งมีหลายระดับตั้งแต่วิชาสามไปจนถึงวิชาแปด ซึ่งความรู้แจ้งเหล่านี้ล้วนเป็นผลมาจากการบำเพ็ญเพียรทางจิต จนจิตนั้นมีกำลัง มีความตั้งมั่น และมีปัญญาสว่างไสว หนึ่งในผลลัพธ์ที่สำคัญของการฝึกจิตนี้ ก็คือการเกิดสิ่งที่เรียกว่า ญาณ หรือที่ภาษาไทยเราเรียกว่า ญาณหยั่งรู้นั่นเองค่ะ แล้วญาณมันคืออะไรกันแน่ มันแตกต่างจากการรู้แบบปกติของเรายังไง ลองจินตนาการแบบนี้นะคะ การรู้แบบปกติของเราก็เหมือนการอ่านหนังสือท่องเที่ยวค่ะ เราอาจจะรู้ว่าประเทศฝรั่งเศสมีหอไอเฟล รู้ว่าญี่ปุ่นมีภูเขาไฟฟูจิ เรารู้ข้อมูล รู้ข้อเท็จจริง แต่เราไม่เคยได้สัมผัส ไม่เคยได้เห็นด้วยตาตัวเองจริงๆ มันเป็นความรู้ที่ผ่านตัวกลาง ผ่านการบอกเล่า เป็นความรู้แบบมือสอง แต่ญาณหรือญาณหยั่งรู้ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ ญาณคือการรู้แบบประจักษ์แจ้ง เป็นการเห็นความจริงด้วยจิตโดยตรง เหมือนกับการที่เราได้ไปยืนอยู่ตรงหน้าหอไอเฟลจริงๆ ได้สัมผัสอากาศที่ปารีส ได้เห็นความยิ่งใหญ่ด้วยตาตัวเอง มันเป็นการรู้แบบไม่ต้องมีใครมาบอก ไม่ต้องผ่านการคิดวิเคราะห์ด้วยตรรกะเหตุผล แต่มันปิ๊งขึ้นมาในใจ เป็นความเข้าใจที่ทะลุปรุโปร่ง ลึกซึ้ง และเปลี่ยนแปลงมุมมองของเราไปโดยสิ้นเชิง
ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ สมมุติว่าคุณมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง ความรู้แบบปกติจะบอกคุณว่า เขาไม่ชอบเรา เขาชอบพูดจาไม่ดี คุณก็จะคิดวนเวียนอยู่กับความโกรธ ความไม่พอใจ คิดหาทางตอบโต้ นี่คือการแก้ปัญหาด้วยความคิด ด้วยความรู้แบบผิวเผิน แต่ถ้าคุณมีญาณหยั่งรู้เกิดขึ้น จิตของคุณที่ผ่านการฝึกฝนมาจนสงบและมีกำลัง จะมองทะลุเปลือกนอกของการกระทำนั้นเข้าไปได้ คุณอาจจะเห็นหรือเข้าใจขึ้นมาในใจอย่างชัดเจนว่า ที่เพื่อนคนนั้นแสดงพฤติกรรมแบบนั้น แท้จริงแล้วมันเกิดจากปมในใจของเขาเอง เกิดจากความรู้สึกไม่มั่นคง ความกลัวหรือความทุกข์ส่วนตัวของเขาที่ไม่เกี่ยวกับคุณเลยสักนิด เมื่อคุณรู้แบบนี้ ความโกรธมันจะหายไปเองโดยอัตโนมัติเลยค่ะ มันจะถูกแทนที่ด้วยความเข้าใจและความเมตตาสงสาร ปัญหาที่เคยดูใหญ่โต ก็กลับกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยไปในทันที เห็นไหมคะว่า ญาณไม่ใช่พลังวิเศษที่จะเสกนั่นเสกนี่ได้ แต่คือปัญญาในระดับที่ลึกซึ้งที่สุด เป็นกุญแจสำคัญที่ใช้ไขปัญหาชีวิตได้ทุกเรื่อง เพราะมันไม่ได้เปลี่ยนแค่สถานการณ์ภายนอก แต่มันเข้าไปเปลี่ยนความเข้าใจภายในจิตใจของเราโดยตรงเลยต่างหาก และการสวดมนต์อย่างถูกวิธีนี่แหละค่ะ คือหนึ่งในเครื่องมือที่ดีที่สุดที่จะพาเราไปสู่จุดนั้นได้ ดังนั้นจากนี้ไปเวลาที่เราหยิบหนังสือสวดมนต์ขึ้นมา ขอให้ลองเปลี่ยนมุมมองใหม่นะคะ ว่าเราไม่ได้กำลังจะทำพิธีกรรม แต่เรากำลังจะเข้าสู่ห้องทดลองทางจิต เรากำลังจะฝึกฝนจิตใจของเรา เพื่อปลุกพลังแห่งการหยั่งรู้ที่หลับไหลอยู่ ให้ตื่นขึ้นมาค่ะ ส่วนที่สอง ปลดล็อกพลังญาณด้วยอิทธิบาทสี่ หัวใจของการสวดมนต์ที่มีพลัง คำถามต่อมาที่หลายคนคงอยากจะรู้ก็คือ แล้วเราจะสวดมนต์อย่างไรล่ะ ถึงจะไปถึงจุดนั้นได้ สวดบทไหนดี ต้องสวดกี่จบ ต้องสวดเวลาไหน จริงๆแล้วนะคะ บทสวดมนต์ก็เหมือนเครื่องมือออกกำลังกายค่ะ จะเป็นดัมเบล ลู่วิ่ง หรือจักรยาน ก็สามารถทำให้ร่างกายแข็งแรงได้เหมือนกัน สิ่งที่สำคัญกว่าบทสวดก็คือวิธีการหรือทัศนคติที่เราใช้ในการสวดต่างหาก
พระพุทธเจ้าได้ประทานหลักการที่เป็นหัวใจสำคัญสู่ความสำเร็จในทุกๆเรื่องไว้แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางโลกหรือทางธรรม หลักการนั้นมีชื่อว่า อิทธิบาทสี่ หรือหลักธรรมแห่งความสำเร็จสี่ประการ ซึ่งประกอบด้วย ฉันทะ วิริยะ จิตตะ และวิมังสา นี่แหละค่ะ คือคู่มือในการอัปเกรดการสวดมนต์ธรรมดาดาของเรา ให้กลายเป็นการฝึกจิตขั้นสูง ที่จะนำไปสู่การเกิดปัญญาญาณได้อย่างแท้จริง เรามาเจาะลึกกันทีละข้อเลยนะคะ ว่าจะนำอิทธิบาทสี่มาใช้กับการสวดมนต์ได้อย่างไร ข้อแรกคือฉันทะ ฉันทะ ฉันทะแปลว่าความพอใจ ความรักใคร่ในสิ่งที่จะทำ หรือพูดง่ายๆก็คือ passion นั่นเองค่ะ การสวดมนต์ด้วยฉันทะไม่ใช่การสวดเพราะถูกบังคับ หรือสวดเป็นหน้าที่แบบขอไปที แต่มันคือการสวดด้วยความรู้สึกอยากที่จะทำจริงๆ อยากที่จะเข้าถึงความสงบ อยากที่จะเข้าใจความหมายของบทสวด อยากที่จะขัดเกลาจิตใจของตัวเองให้ดีขึ้น ก่อนจะเริ่มสวดมนต์ทุกครั้ง ลองใช้เวลาสักครู่นะคะ ถามตัวเองว่า วันนี้เราสวดมนต์ไปเพื่ออะไร ไม่ใช่เพื่อขอหวยรวยเบอร์นะคะ แต่เพื่อเป้าหมายที่สูงกว่านั้น เช่น เราสวดมนต์เพื่อฝึกสติ เพื่อให้จิตใจได้พักจากความวุ่นวาย หรือเราสวดมนต์เพื่อแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ หรือเราสวดมนต์เพื่อขัดเกลาความโลภโกรธหลงในใจของเรา เมื่อเรามีฉันทะเป็นตัวนำทางแล้ว การสวดมนต์จะไม่ได้รู้สึกเป็นภาระอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นช่วงเวลาพิเศษที่เราตั้งตารอคอย เป็นช่วงเวลาแห่งการดูแลจิตใจตัวเองค่ะ ข้อที่สองคือวิริยะ วิริยะ วิริยะคือความภาคเพียร ความขยันหมั่นเพียรอย่างต่อเนื่อง นี่คือส่วนที่ยากที่สุดสำหรับคนส่วนใหญ่เลยค่ะ เพราะมันต้องอาศัยวินัยและความสม่ำเสมอ การสวดมนต์ที่จะก่อให้เกิดพลังทางจิตได้นั้น ไม่ใช่การสวดแบบไฟไหม้ฟาง ทำแค่วันสองวันแล้วก็เลิก แต่เป็นการทำอย่างต่อเนื่อง ทุกวัน ทุกวัน และทุกวัน เหมือนน้ำหยดลงหินทุกวัน หินมันยังกร่อนได้ฉันใด จิตใจที่หยาบกระด้างของเรา เมื่อได้รับการชำระล้างด้วยบทสวดมนต์ทุกวัน ก็ย่อมที่จะอ่อนโยนและผ่องใสขึ้นได้ ฉันนั้นค่ะ ไม่จำเป็นต้องสวดนานเป็นชั่วโมงนะคะ แค่วันละห้านาที สิบนาที แต่ขอให้ทำทุกวัน ทำให้เป็นกิจวัตร เหมือนการแปรงฟันอาบน้ำ ไม่ว่าวันนั้นจะเหนื่อยแค่ไหน จะอารมณ์ดีหรืออารมณ์เสียแค่ไหน ก็ขอให้แบ่งเวลามาสวดมนต์ให้ได้ ความเพียรที่ไม่ขาดสายนี่แหละค่ะ ที่จะค่อยๆสั่งสมพลังงานในจิตของเราให้เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ จนมีกำลังพอที่จะเกิดญาณหยั่งรู้ได้ในที่สุด ข้อที่สามคือจิตตะ จิตตะ จิตตะคือการเอาใจใส่ จดจ่อ การมีสมาธิ ตั้งมั่นอยู่กับสิ่งที่ทำ นี่คือหัวใจของการปฏิบัติเลยค่ะ เวลาที่เราสวดมนต์ เราไม่ได้แค่ขยับปากไปตามตัวอักษร แต่เราต้องเอาใจของเราไปอยู่ที่บทสวดด้วย ถ้าปากสวดมนต์ แต่ใจกลับลอยไปคิดเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรัก แบบนี้ก็เท่ากับไม่ได้สวดค่ะ เพราะจิตไม่ได้ถูกฝึกเลย เทคนิคง่ายๆก็คือ ให้เราใช้เสียงของบทสวดเป็นที่เกาะของจิตค่ะ ให้หูของเราฟังเสียงที่เรากำลังสวดอย่างตั้งใจ ให้จิตของเราเคลื่อนไปตามท่วงทำนองและจังหวะของบทสวดนั้นๆ อย่าไปสนใจความคิดอื่นที่ผุดขึ้นมา ถ้าเผลอคิดไปก็ให้รู้ตัวแล้วค่อยๆดึงจิตกลับมาที่เสียงสวดมนต์ใหม่ ทำแบบนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆ การทำแบบนี้คือการฝึกสมาธิโดยตรงเลยนะคะ จิตที่เคยฟุ้งซ่านเหมือนลิงก็จะค่อยๆสงบลง นิ่งขึ้นและตั้งมั่นมากขึ้น เมื่อจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้วนี่แหละค่ะ มันถึงจะเริ่มมีพลังที่จะมองเห็นอะไรๆได้ชัดเจนขึ้น และข้อสุดท้าย ข้อที่สี่คือวิมังสา วิมังสา วิมังสาคือการใช้ปัญญา ไตร่ตรอง ใคร่ครวญ พิจารณา หาเหตุผลในสิ่งที่ทำ การสวดมนต์จะสมบูรณ์ได้ก็ต้องมีข้อนี้ค่ะ วิมังสาคือการต่อยอดจากการสวด หลังจากที่เราสวดมนต์จบลงด้วยจิตที่สงบนิ่งแล้ว ให้เราใช้ช่วงเวลานั้นในการพิจารณาความหมายของบทสวดที่เราเพิ่งสวดไป บทสวดมนต์ส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นบทพาหุง มหากาศ อิติปิโส หรือบทแผ่เมตตา ล้วนแต่เป็นแก่นธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งสิ้น ลองหยิบท่อนที่เราประทับใจมาพิจารณาดูสิคะ เช่น บทที่ว่า สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ลองใคร่ครวญดูสิคะ ว่าความหมายที่แท้จริงคืออะไร มันเชื่อมโยงกับชีวิตของเราในตอนนี้อย่างไร การที่เราเห็นว่าทุกคนก็เป็นเพื่อนทุกข์เหมือนกัน มันช่วยลดความโกรธเกลียดในใจเราได้ไหม
การทำแบบนี้คือการเปลี่ยนข้อมูลจากบทสวดให้กลายเป็นปัญญาของเราเองค่ะ เป็นการฝึกให้จิตรู้จักคิดพิจารณาในทางที่ถูกต้อง ซึ่งปัญญานี่แหละค่ะ ที่เป็นแสงสว่างนำทางไปสู่การเกิดญาณหยั่งรู้ในที่สุด เมื่อเรานำหลักอิทธิบาทสี่ทั้งฉันทะ วิริยะ จิตตะ และวิมังสา มาใช้กับการสวดมนต์ได้อย่างครบถ้วนแล้ว กิจวัตรธรรมดาธรรมดานี้จะกลายเป็นการบำเพ็ญเพียรทางจิตที่สมบูรณ์แบบและทรงพลังอย่างยิ่งค่ะ มีเรื่องเล่าจากครูบาอาจารย์สายวัดป่าหลายท่าน ที่ท่านใช้การสวดมนต์ภาวนาเป็นหลักในการปฏิบัติ อย่างเช่น หลวงปู่ดูพรหมปัญโยแห่งวัดสแก ท่านได้เน้นย้ำให้ลูกศิษย์สวดบทมหาจักรพรรดิเป็นประจำ ท่านกล่าวว่าการสวดมนต์นั้นเป็นการภาวนาไปในตัว เป็นการสร้างกำลังใจ และเป็นการแผ่เมตตาไปทั่วทั้งสามโลกธาตุ ลูกศิษย์ของท่านหลายคนเมื่อปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ด้วยความเพียร วิริยะ ด้วยจิตที่จดจ่อ จิตตะ และด้วยความศรัทธา ฉันทะ ก็ได้พบกับประสบการณ์ทางจิตที่น่าอัศจรรย์มากมาย หลายคนเกิดความสว่างในใจ สามารถแก้ไขปัญหาชีวิตที่ติดขัดมานานได้ หรือบางคนก็เกิดการหยั่งรู้ในธรรมะที่ลึกซึ้งขึ้นมาเองจากการสวดมนต์ภาวนานี่แหละค่ะ นี่เป็นเพียงตัวอย่างที่ชี้ให้เห็นว่า พลังของการสวดมนต์ที่ประกอบด้วยอิทธิบาทสี่นั้นไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริง และเป็นสิ่งที่รอให้พวกเราทุกคนได้เข้าไปพิสูจน์ด้วยตัวเองค่ะ เมื่อญาณหยั่งรู้อุบัติขึ้น ชีวิตก็เปลี่ยนพลิกผันอย่างคาดไม่ถึง เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นภาพที่ชัดเจนที่สุดนะคะ ว่าเมื่อญาณหยั่งรู้ที่เกิดจากการสวดมนต์ภาวนาอย่างถูกวิธี มันอุบัติขึ้นมาแล้ว มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้อย่างไร ดิฉันอยากจะขอเล่าเรื่องราวสมมุติของคนคนหนึ่งให้ฟังค่ะ เรื่องราวของผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ชื่อว่าคุณแก้ว
คุณแก้วเป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆคนหนึ่งค่ะ ชีวิตเธอกำลังเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่ ธุรกิจที่เคยรุ่งเรืองกลับซบเซาลงอย่างหนัก หนี้สินพอกพูนขึ้นทุกวัน ในขณะเดียวกันปัญหาในครอบครัวก็รุมเร้าเข้ามาอีก เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า มืดแปดด้านไปหมด เธอพยายามหาทางออกมาตลอด ทั้งปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน กู้หนี้ยืมสินเพิ่ม หรือแม้แต่ไปดูหมอ แต่ทุกอย่างก็ยิ่งแย่ลง เธอเครียดจนนอนไม่หลับ สุขภาพกายและสุขภาพใจพังทลายลงเรื่อยๆ คืนหนึ่ง ด้วยความทุกข์ที่บีบคั้นจนถึงที่สุด คุณแก้วนึกถึงคำสอนของยายที่เคยบอกไว้ว่า ถ้าทุกข์นักก็ลองสวดมนต์ดูนะลูก เธอจึงหยิบหนังสือสวดมนต์เก่าๆขึ้นมาปัดฝุ่น แต่ครั้งนี้เธอไม่ได้สวดเพื่อขอให้รวย หรือขอให้ปัญหาหายไปในพริบตา แต่เธอลองตั้งจิตแบบใหม่ ตามหลักอิทธิบาทสี่ที่เราได้คุยกันไป เธอเริ่มต้นด้วยฉันทะ เธอตั้งใจว่า ฉันจะสวดมนต์ครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อขออะไร แต่เพื่อขอให้จิตใจของฉันได้พบกับความสงบสักนาทีก็ยังดี ขอให้ฉันได้พบกับแสงสว่างทางปัญญาที่จะนำทางออกจากความมืดนี้ จากนั้นเธอก็ลงมือทำด้วยวิริยะ คืนแล้วคืนเล่า ไม่ว่าเธอจะเหนื่อยจากงานมาแค่ไหน หรือท้อแท้กับชีวิตเพียงใด เธอก็จะปลีกตัวมานั่งสวดมนต์ที่มุมสงบของบ้านทุกคืน ไม่เคยขาด แม้ในใจจะยังฟุ้งซ่าน แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้ ระหว่างที่สวด เธอก็ฝึกฝนจิตตะ เธอพยายามเอาใจทั้งหมดมาจดจ่ออยู่กับเสียงสวดมนต์ ไม่ว่าความคิดเรื่องหนี้สินหรือเรื่องปัญหาครอบครัวจะแวบเข้ามา เธอก็แค่รับรู้มัน แล้วก็ค่อยๆดึงสติกลับมาที่บทสวดอย่างนุ่มนวล ทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนนักกีฬาที่ฝึกฝนกล้ามเนื้อ และสุดท้ายหลังจากสวดจบในแต่ละคืน เธอจะใช้เวลาอีกเล็กน้อยทำวิมังสา เธอจะนั่งนิ่งๆ แล้วใคร่ครวญถึงบทสวดที่เธอเพิ่งสวดไป โดยเฉพาะบทที่ว่าด้วยเรื่องของอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของสรรพสิ่ง เธอถามตัวเองว่า ความสำเร็จที่เคยมีมันก็ไม่เที่ยง แล้วความทุกข์ที่กำลังเผชิญอยู่นี้ มันจะเที่ยงแท้ถาวรจริงๆหรือ
คุณแก้วทำแบบนี้อย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายเดือนค่ะ จนกระทั่งคืนหนึ่ง หลังจากที่เธอสวดมนต์และนั่งสมาธิพิจารณาธรรมตามปกติ ทันใดนั้นเองค่ะ ในสภาวะที่จิตของเธอสงบนิ่งและตั้งมั่นอย่างถึงที่สุด มันก็เกิดปิ๊งแวบขึ้นมาในใจ มันไม่ใช่เสียงกระซิบจากใคร และไม่ใช่ภาพนิมิตอะไรที่น่าตื่นตกใจ แต่มันคือความเข้าใจที่สว่างวาบขึ้นมาในใจอย่างฉับพลัน ญาณหยั่งรู้ได้อุบัติขึ้นแล้ว วินาทีนั้นคุณแก้วเห็นอย่างชัดเจน ทะลุปรุโปร่งเลยว่า รากเหง้าของปัญหาทั้งหมดที่เธอเผชิญอยู่ ไม่ได้มาจากเศรษฐกิจที่ไม่ดี หรือคนในครอบครัวที่ไม่เข้าใจ แต่ต้นตอที่แท้จริง มันมาจากความยึดมั่นถือมั่นของตัวเธอเองต่างหาก เธอยึดมั่นในภาพของนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ เธอยึดมั่นในหน้าตาทางสังคม เธอยึดมั่นในความคาดหวังที่คนอื่นมีต่อเธอ ความยึดมั่นเหล่านี้เองที่สร้างความกลัวมหาศาลขึ้นในใจ กลัวความล้มเหลว กลัวการถูกตัดสิน และความกลัวนี้เองที่ทำให้เธอตัดสินใจผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อแสงแห่งปัญญาญาณสาดส่องเข้ามา ความกลัวและความยึดมั่นที่เคยเป็นเหมือนกรงขังที่มองไม่เห็น ก็พังทลายลงในพริบตา จิตใจของเธอกลับมาเป็นอิสระ โปร่งเบา และเต็มไปด้วยความกล้าหาญอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เช้าวันรุ่งขึ้น คุณแก้วคนเดิมได้ตายไปแล้วค่ะ มีแต่คุณแก้วคนใหม่ที่ลุกขึ้นมาเผชิญหน้ากับความจริง เธอเรียกประชุมครอบครัวและทีมงาน บอกเล่าสถานการณ์ทุกอย่างตามความเป็นจริง ด้วยใจที่สงบ เธอเลิกดิ้นรนที่จะรักษาสิ่งที่ไม่สามารถรักษาไว้ได้อีกต่อไป แต่เปลี่ยนไปใช้สติปัญญาในการจัดการปัญหาทีละเปลาะอย่างชาญฉลาด เธอตัดสินใจลดขนาดธุรกิจลง ปิดสาขาที่ไม่ทำกำไร เจรจากับเจ้าหนี้อย่างตรงไปตรงมา และที่สำคัญที่สุดคือ เธอเลิกแบกความคาดหวังของคนอื่น แล้วหันกลับมาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย และมีความสุขตามความเป็นจริง สิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็คือ เมื่อเธอปล่อยวางสิ่งที่เคยยึดไว้แน่น ความช่วยเหลือและทางออกใหม่ๆ กลับหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่น่าเชื่อ ปัญหาที่เคยดูเหมือนจะไม่มีทางออก ก็ค่อยๆ คลี่คลายลงได้ด้วยปัญญาที่เกิดจากความเข้าใจภายในอย่างลึกซึ้งนี่เองค่ะ นี่แหละค่ะ คืออานุภาพของญาณหยั่งรู้ที่ไม่ได้แก้ปัญหาด้วยการเสกเงินหรือเปลี่ยนโชคชะตา แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่แก่นของจิตใจ ซึ่งส่งผลให้การกระทำ คำพูด และการตัดสินใจในชีวิตจริงของเราเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น และนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้นในที่สุด คุณเองก็ทำได้ ปลดล็อกศักยภาพแห่งญาณในตัวคุณ
เรื่องราวของคุณแก้วเป็นเพียงภาพสะท้อนที่อยากจะย้ำเตือนทุกท่านว่า พลังแห่งญาณหยั่งรู้นี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่จำกัดอยู่แค่ในพระอริยบุคคล หรือผู้บำเพ็ญเพียรขั้นสูงในสมัยพุทธกาลเท่านั้นนะคะ แต่มันคือศักยภาพที่ซ่อนอยู่ภายในจิตของมนุษย์เราทุกคน เป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมที่เราทุกคนสามารถเข้าถึงได้ผ่านการฝึกฝนจิตใจอย่างต่อเนื่องและถูกวิธี การสวดมนต์จึงไม่ใช่แค่พิธีกรรมเพื่อความสบายใจอีกต่อไป แต่มันคือเครื่องมือในการพัฒนาตนเองที่ทรงพลังและเข้าถึงได้ง่ายที่สุดอย่างหนึ่ง เป็นการเดินทางเข้าไปสำรวจและค้นพบขุมทรัพย์ทางปัญญาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ซึ่งก็คือจิตใจของเราเอง คุณพร้อมแล้วหรือยังคะ ที่จะปลดล็อกพลังญาณที่หลับไหลอยู่ในตัวคุณ ลองเริ่มสวดมนต์ด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นตามหลักอิทธิบาทสี่ตั้งแต่วันนี้ดูสิคะ ไม่ต้องรอให้พร้อม ไม่ต้องรอให้มีเวลาว่าง แค่เริ่มต้นจากจุดที่คุณอยู่ ด้วยเวลาที่คุณมี และมาแบ่งปันประสบการณ์ของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เราอยากจะฟังเรื่องราวการเดินทางของคุณค่ะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวที่พลิกความคิด และอาจจะเปลี่ยนชีวิตของคุณแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่องธรรมปัญญา คลังความรู้พุทธของเราเอาไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ สวัสดี